USDT คืนสู่รากเหง้า Bitcoin Lightning เปลี่ยนเกมตลาดคริปโต โลกคริปโตกำลังสั่นสะเทือนอีกครั้งเมื่อ USDT หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อเทเธอร์กำลังจะกลับคืนสู่เครือข่าย Bitcoin ผ่านเทคโนโลยี Bitcoin Lightning การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้กำลังสร้างแรงกระเพื่อมต่อทั้งตลาด ไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็ว และค่าธรรมเนียม แต่ยังรวมถึงศรัทธาในเครือข่าย Bitcoin ที่กลับมาแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้ง และนี่อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อีเทอเรียมราคาปรับตัวลดลง เพราะนักลงทุนกำลังตั้งคำถามว่า เราจำเป็นต้องใช้อีเทอเรียมเพื่อ stablecoin อยู่หรือไม่ หรือจริง ๆ แล้วบิตคอยน์สามารถเป็นศูนย์กลางของระบบการเงินดิจิทัลได้ทั้งหมด วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงสาเหตุของปรากฏการณ์นี้ ผลกระทบที่ตามมา และทำไม layer 2ของบิตคอยน์กำลังสร้างความเชื่อมั่นจนแม้แต่โปรเจกต์มีมคอยน์และบล็อกเชนอื่นๆ ก็อยากเข้ามาร่วมวง ทำไม USDT ถึงกลับมาสู่ Bitcoin ย้อนกลับไปช่วงแรกของคริปโต USDT เคยเริ่มต้นอยู่บน Bitcoin ผ่านเทคโนโลยี Omni Layer แต่ภายหลังย้ายไปสู่ Ethereum และเครือข่ายอื่นๆ อย่าง BNB Chain Tron และ Solana ด้วยเหตุผลหลักคือค่าธรรมเนียมที่ต่ำ และความเร็วในการทำธุรกรรมที่สูงกว่า Bitcoin อย่างไรก็ตาม Bitcoin Lightning ได้เข้ามาเปลี่ยนเกมใหม่ เพราะมันทำให้ธุรกรรม Bitcoin มีค่าธรรมเนียมที่ถูกลง และรวดเร็วขึ้นในระดับที่สามารถแข่งขันกับอีเทอเรียมได้จุดนี้เองที่ทำให้ USDT กลับมามองหาบ้านหลังเก่า อย่าง Bitcoin อีกครั้ง ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ USDT กลับสู่ Bitcoin 1. ค่าธรรมเนียมต่ำกว่าบนอีเทอเรียม การทำธุรกรรม USDT บนอีเทอเรียมมักเผชิญปัญหาค่าธรรมเนียม Gas Fee ที่สูงโดยเฉพาะในช่วงที่เครือข่ายแออัดในขณะที่ Bitcoin Lightning สามารถลดค่าธรรมเนียมลงอย่างมหาศาล 2. เครือข่าย Bitcoin แข็งแกร่งและปลอดภัยที่สุด การถือ USDT บน Bitcoin ทำให้มั่นใจว่าเหรียญ Stablecoin เหล่านี้ อยู่บนเครือข่ายที่แข็งแกร่ง และมีความน่าเชื่อถือที่สุดในโลก 3. Tron และ Solana ถูกมองว่าเสี่ยง Tron และ Solana เป็นเครือข่ายหลักที่มีปริมาณ USDT สูงสุดในปัจจุบัน แต่มีความกังวลเกี่ยวกับการควบคุม และเสถียรภาพของเครือข่ายเมื่อเทียบกับ Bitcoin ผลกระทบที่เกิดขึ้นในตลาด ผลกระทบต่ออีเทอเรียม นักลงทุนเริ่มตั้งคำถามว่าอีเทอเรียมยังจำเป็นอยู่ไหม ในเมื่อ Bitcoin สามารถรองรับการโอน USDT ได้เร็วและถูกขึ้น ปริมาณธุรกรรมของ USDT บนอีเทอเรียมอาจลดลงส่งผลให้ความต้องการใช้อีเทอเรียมในเครือข่ายลดลง นี่อาจเป็นหนึ่งในปัจจัยที่กดดันราคาของอีเทอเรียมให้ปรับตัวลง ผลกระทบต่อตลาด Stablecoin USDT บน Bitcoin อาจกลายเป็นตัวเลือกหลักของนักลงทุนที่ต้องการความปลอดภัยสูงสุด อาจเกิดการแข่งขันระหว่าง USDT ที่อยู่บนเครือข่าย Bitcoin กับเหรียญ Stablecoin อื่นๆ เช่น USDT และ DAI Layer 2 บน Bitcoin จุดเปลี่ยนของวงการ Bitcoin เคยถูกมองว่าเป็นเพียงทองดิจิทัล ใช้เก็บมูลค่ามากกว่าการทำธุรกรรมในชีวิตจริง แต่การมาของ Layer 2 เช่น Lightning Network และ RSK Rootstock กำลังทำให้ Bitcoin กลายเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้งานได้จริงมากขึ้น Layer 2 สร้างความเชื่อมั่นได้อย่างไร 1. Lightning Network ทำให้ธุรกรรมเร็วเท่ากับบัตรเครดิต ลดเวลารอการยืนยันจาก 10 นาทีเหลือไม่กี่วินาที 2. ความปลอดภัยของ Bitcoin แต่ความยืดหยุ่นแบบ DeFi Layer 2 อย่าง RSK และ Stack กำลังนำ Smart Contract มาสู่ Bitcoin 3. ช่วยให้โปรเจกต์อื่นๆ เข้ามาใช้งาน Bitcoin มากขึ้น แม้แต่ Meme Coin และโครงการ NFT ก็เริ่มมองหาโอกาสสร้างเหรียญบน Bitcoin ทำไม Meme Coin และโปรเจกต์ใหม่ๆ ถึงอยากมาที่ Bitcoin Bitcoin มีแบรนด์ที่แข็งแกร่งที่สุด นักลงทุนให้ความเชื่อมั่นมากกว่าเชนอื่น ค่าธรรมเนียมต่ำลง Lightning Network ลดข้อจำกัดเรื่องค่าธรรมเนียมทำให้สามารถสร้างโปรเจกต์บน Bitcoin ได้ง่ายขึ้น ลดความเสี่ยงจากการถูกแบน Ethereum และเครือข่ายอื่นๆ บางครั้งถูกเพ่งเล็งจากหน่วยงานกำกับดูแล Bitcoin ซึ่งเป็นเครือข่ายกระจายศูนย์แท้จริง จึงเป็นทางเลือกที่ดีกว่า สรุป Bitcoin กำลังจะกลายเป็นทุกอย่างได้หรือไม่ จากเดิมที่ Bitcoin ถูกมองว่าเป็นเพียงทองดิจิทัล ปัจจุบันมันกำลังพัฒนาเป็นมากกว่านั้น Stablecoin Smart Contract NFT และ Meme Coin กำลังเข้ามาใช้งานบนเครือข่าย Bitcoin มากขึ้น การกลับมาของ USDT บน Bitcoin อาจเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าอนาคตของคริปโต ไม่ได้มีแค่อีเธอเรียมหรือเครือข่ายอื่นๆ อีกต่อไป แต่ Bitcoin กำลังจะเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง และนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของโลกคริปโตในรอบทศวรรษ กดติดตาม StackZ เรียนรู้ Bitcoin เทคโนโลยีการเงิน และ Mindset ที่มองไปในอนาคตก่อนใคร แล้วพบกันคลิปต่อไป
Stack sats, stay humble.